สวัสดีนักลงทุนทองคำทุกท่านครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube Go Around นะครับ เพจ Go Around แล้วก็เว็บไซต์ goaround.com นะครับ คลิปวันนี้เราพาไปสู่ซีรีส์ของ Gold Outlook 2023 นะครับ วันนี้ผมจะไปพูดคุยกับทางคุณธนรัชต์ พสวงศ์นะครับ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารกลุ่มฮั่วเซ่งเฮงนะครับ ไปดูมุมมองของฮั่วเซ่งเฮงกันว่าทิศทางทองคำในปีนี้มองอย่างไรกันบ้างนะครับ หลังจากที่ราคาทองคำดีดขึ้นมาแรงตั้งแต่ช่วงต้นปีเลย หลังจากนี้ล่ะฮั่วเซ่งเฮงมองว่าจะไปยังไงต่อนะครับ สวัสดีครับคุณธนรัชต์ครับ
ครับ สวัสดีครับ
ทองคำปีนี้ขึ้นแตะ 1,900 เร็วมากเลย เป็นไปตามที่คาดไหมครับ
ครับก็เป็นไปตามที่คาดครับจากปีที่ผ่านมาราคาทองถูกกดดันจากการขึ้นดอกเบี้ยของเฟดนะครับก็เลยทำให้ ค่าเงินดอลลาร์แข็งค่าขึ้นครับแต่พอมา
ครับ
ปีนี้เปิดต้นปีมาเนี่ยดูเหมือนกับเรื่องของการสิ้นสุดของการขึ้นดอกเบี้ยน่าจะมาถึงในเร็ววันครับก็ทำให้
อือฮึ
ราคาทองก็ปรับขึ้นมาตามความอ่อนค่าลงของค่าเงินดอลลาร์ครับแล้วก็ประกอบกับ ในเดือนมกราคมมีช่วงเทศกาลตรุษจีนครับเพราะฉะนั้นก็มีแรงซื้อเข้ามาอย่าง ต่อเนื่องราคาทองดีดตัวขึ้นไปสูงครับ
มองว่าเฟดจะลดดอกเบี้ยเลยไหมครับปีนี้หรือว่าแค่ชะลอแล้วก็ตรึงดอกเบี้ยไว้ครับ
คิดว่าจะเริ่มทยอยที่จะคงการขึ้นดอกเบี้ยครับแล้วก็ ค่อยมาดูสภาพเศรษฐกิจอีกทีหนึ่งนะครับหลักๆจริงๆแล้วก็ดูจากเรื่องของอัตราเงินเฟ้อของสหรัฐเองด้วยซึ่ง มันขึ้นไปผ่านจุดสูงสุดไปแล้วเมื่อเดือนกรกฎาคมปีที่ผ่านมาที่ประมาณ
ครับ
9% กว่านะครับแล้วก็เป้าหมายเงินเฟ้อระยะยาวของเฟดยังอยู่ที่ประมาณ 2% ซึ่งปัจจุบันอยู่ประมาณเพียงแค่ 7% เพราะฉะนั้นทิศทางตรงนี้ยังคงต้องจับตาดูอยู่ทั้งปีครับแต่คิดว่า เฟดเนี่ยจะมีนโยบายที่ค่อยๆลดในเรื่องของการขึ้นดอกเบี้ยแล้วก็ทรงเอาไว้สักพักหนึ่งนะครับก่อนที่จะกลับมาพิจารณาเรื่องการลดดอกเบี้ยอีกทีหนึ่งครับ
มีปัจจัยอื่นอีกไหมครับที่ฮั่วเซ่งเฮงอยากให้จับตามองเป็นพิเศษ
ก็คงเป็นประเด็นเศรษฐกิจโลกนะครับในปีนี้เพราะว่าอย่างที่เราทราบกันว่าที่ผ่านมามันไม่ค่อยดีไม่ว่าจะเป็นภาคอเมริกาเองนะครับในเรื่องของยุโรปหรือจีนแต่ว่าเศรษฐกิจโลกที่ตกต่ำเนี่ยก็ทุกคนก็ทราบดีว่าปีนี้น่าจะชะลอตัวนะครับเพราะฉะนั้น ถ้าเราแบ่งเป็นกลุ่มเนี่ยเราต้องบอกว่าสหรัฐเองเนี่ยยังมีเรื่องการขาดดุลงบประมาณอยู่นะครับแล้วก็มีเรื่องเงินเฟ้อซึ่งอาจจะใช้เงินงบประมาณในการกระตุ้นเศรษฐกิจก็คงจะลำบากเพราะฉะนั้นวินัยการคลังเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องที่ต้องจับตามองนะครับส่วน
อืม ครับ
จีนเนี่ยเป็นประเทศที่เศรษฐกิจฟื้นนะครับก็หลายคนก็มองว่าถึงแม้เขาจะมีโควิดมากแต่ถ้าเริ่มเปิดประเทศเนี่ยก็คงจะส่งผลให้อย่างบ้านเราเองเนี่ยค่าเงินบาทก็น่าจะแข็งค่าส่วนหนึ่งจากนักท่องเที่ยวที่เข้ามาด้วยนะครับแล้วก็คิดว่าจีนจะกลับมาโตได้มากกว่า5%
อืมอืม
ครับแล้วก็
ครับ
น่าจะมีความต้องการจากคนจีนในเรื่องของทองคำเข้ามาพอสมควรเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็น ปัจจัยหนึ่งที่ต้องติดตามนะครับแล้วก็ปัญหาทางการเมืองระหว่างสหรัฐอเมริกาก็ยังเป็นประเด็นที่ น่าจับตามองในปีนี้นะครับ
อืม
ส่วนในของยุโรปเองเนี่ยเรามองในเรื่องของการฟื้นตัวของเศรษฐกิจครับถึงแม้ว่าถ้าสงครามรัสเซียยูเครนจะค่อยๆคลี่คลายไปทางที่ดีขึ้นในปีนี้เนี่ยปัญหาเศรษฐกิจที่รุมเร้ามาจากก่อนหน้าทำให้เลขเงินเฟ้อของ ยุโรปเองก็สูงนะครับเพราะฉะนั้นในหลายๆครั้งที่ค่าเงินยูโรอ่อนก็จะส่งผลให้เงิน
ครับ
US เนี่ยสามารถแข็งค่ากลับเข้ามาได้เป็นระยะในปีนี้ครับเพราะฉะนั้นก็จะเป็น สิ่งที่เรียกว่าชักเขย่อกันอยู่ระหว่างดอลลาร์อ่อนค่ากับดอลลาร์แข็งค่าครับ
ครับ ครับในของส่วนทองไทยเองปีนี้เงินบาทก็แข็งค่าเร็วขึ้นมาเหมือนกันนะครับมองทิศทางเงินบาทยังไงครับ
ครับเงินบาทปีนี้มองว่าน่าจะแข็งค่าขึ้นกว่าปีก่อนนะครับเพราะว่าท่องเที่ยวที่กำลังฟื้นตัวขึ้นมารวมถึงดอกเบี้ยของไทยก็น่าจะปรับขึ้นมามากกว่าปีก่อนนะครับเพราะฉะนั้น
อือฮึ
ในมุมมองที่ เรา มีเรื่องของการจัดหาสินค้าต่างๆเพราะมีการกีดกันการค้าระหว่างจีนกับสหรัฐเนี่ยอาจจะทำให้เศรษฐกิจไทยฟื้นตัวช้าๆนะครับแต่ว่า
ครับ
ก็คิดว่าปีนี้แนวโน้มค่าเงินบาทน่าจะแข็งค่าขึ้นก็จะทำให้นักลงทุนในประเทศอาจจะ เรียกว่าลงทุนทองได้ยากขึ้นนะครับอาจจะอยู่ในกรอบแคบขึ้นแล้วก็
<chuckles> ครับผม
ไม่สามารถที่จะเล่นรอบได้แต่อาจจะเป็นการเก็งกำไรในระยะสั้นมากกว่าครับ
น่าจะอยู่ที่เท่าไหร่ครับเฉลี่ยค่าเงินบาท34ถือว่าสวยงามไหมครับ
ครับก็34 33นะครับก็มีโอกาสก็ยังคิดว่าช่วงนี้ราคากลับปรับขึ้นมาสูงผมเองคิดว่าถ้านักลงทุนพอมีกำไรแล้วก็อาจจะต้องทยอยขายบ้างเพราะว่าส่วนหนึ่งก็มีแรงปัจจัยที่ดันมาจากเรื่องของตรุษจีนด้วยครับ
ครับผมให้กลยุทธ์การลงทุนปีนี้ยังไงดีครับในมุมมองของฮั่วเซ่งเฮง
ครับก็ยังคิดว่าปีนี้เนื่องจากค่าเงินบาทจะอยู่ในช่วงที่เป็นการแข็งค่าอย่างต่อเนื่องครับเพราะฉะนั้นจะทำให้นักลงทุนอาจจะต้องใช้ความระมัดระวังในการลงทุนอาจจะต้องเป็นการลงทุนในระยะสั้นนะครับเข้าแล้วก็ต้องมีออกบ้างนะครับ
อือฮึ
แต่หากราคาปรับลงมาต่ำอยู่ในระดับ 1,725 เหรียญนะครับก็
ครับ
ถ้าเป็นโอกาสนั้นก็อาจจะสามารถซื้อเก็บระยะยาวได้ครับแต่โดยภาพรวมแล้วก็คงให้กรอบอยู่ประมาณ 1,725 ถึง 1,920 เหรียญน่าจะเป็นกรอบของปีนี้ครับ
อือฮึมีเหตุมีสิทธิ์ถึง2,000ไหมครับมีโอกาสเห็นไหมครับ
อันนี้คงต้องมาดูว่าถ้าหลุด 1,900 ขึ้นไปแล้วมีปัจจัยสนับสนุนต่อเนื่องอันนี้มีโอกาสเป็นไปได้แต่ว่าในกรอบของปัจจัยปกติยังให้ประมาณ 1,725 ถึง
อืม
1,920 ครับ
กรอบราคาไทยล่ะครับ
ก็ประมาณ 27,000 ถึงประมาณไม่เกิน 30,000 ครับหรืออย่างดีก็ประมาณ 30,000 กับ500 บาทถ้ากรณีที่เงินบาทอ่อนกลับขึ้นมาครับ
อืม ไม่เห็นนิวไฮ32,000ไม่ทะลุเนาะ
นะถ้าดูจากปัจจัยทั่วไปตอนนี้ยังไม่เห็นครับแต่แน่นอนสถานการณ์ก็ปรับเปลี่ยนไปได้ตาม แต่ละช่วงนะครับแต่ถ้ามองจากต้นปีไปยังคิดว่ายังไม่น่าจะไปหลุดไฮเดิมครับ
ก็คือยังแนวทางก็คือยังให้ย่อซื้อสะสมไว้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอเคมองไกลๆทองคำเขามองกัน2,400 2,000อะไรนี่มีโอกาสเห็นไหมครับ2,400ดอลลาร์อะไรพวกนี้
ผมคิดว่าถ้าปีนี้สามารถหลุด
มอง
1,900 ขึ้นมาแล้วยืนพื้นได้ดีแล้วถ้าไปแตะ 2,000 ได้ก่อนค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งแต่ว่ายังคิดว่า 1,900 เป็นแนวต้านสำคัญที่ ถ้าหลุดขึ้นไปน่าจะมีปรับลงมาบ้างครับหลังจากที่ขึ้นไป
ต้องยืนให้ได้ใช่ไหมครับ1,900ปีนี้
ใช่ครับ
โอเคขอบพระคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ต้องขอบคุณคุณธนรัชต์ พสวงศ์นะครับประธานเจ้าหน้าที่บริหารกลุ่มฮั่วเซ่งเฮงนะครับที่มาร่วมพูดคุยแล้วก็แลกเปลี่ยนมุมมองเกี่ยวกับการลงทุนทองคำในปีนี้กันนะครับอย่างที่คุณธนรัชต์บอกว่ายังไงทิศทางก็ยังคงเป็นขาขึ้นนะครับแต่ทองไทยเองจะต้องดูค่าเงินบาทด้วยว่าจะแข็งค่าขึ้นไปได้มากน้อยแค่ไหนซึ่งจะส่งผลต่อราคาทองคำไทยโดยตรงนะครับแต่แนวโน้มระยะยาวแล้วก็ยังถือว่ายังดูดีนะครับยังไงก็ฝากนักลงทุนก็นำข้อมูลที่ได้มาก็ไปปรับใช้ไปปรับแผนในการลงทุนกันละกันนะครับขอบพระคุณที่ติดตามสวัสดีครับ